สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ พามาแกะเครื่อง upgrade notebook จาก Lenovo ตัวนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ มาจากอิสราเอลนะครับ ลูกค้าเขาว่างั้น Lenovo V145-15ast อิสราเอลยังไงนี่ <laughs> ดูภาษานี่ เนี่ย เนาะ อิสราเอลจริงไหมไม่รู้นะครับ แต่ว่าภาษามันก็แปลกๆอยู่ ไม่ใช่อังกฤษ ไม่ใช่จีน ไม่ใช่ญี่ปุ่น ไม่ใช่ไต้หวันนะครับ เขาจะเอามาอัพ SSD นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะต้องแกะตรงไหนบ้างนะครับ คว่ำเครื่องก่อนเลย นะครับ อันดับแรกคว่ำเครื่องลงนะครับ เราจะเห็นน็อตอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะครับ 13 ตัวจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ถอด หากมีเสียงรบกวนเยอะก็ขออภัยนะครับ เพราะว่ามันติดถนนเนาะ ข้างๆก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ เสียงเครื่องจักรเสียงปั๊มลม <laughs> แทรกกระจุยกระจายหลังจากเราถอดน็อตทั้ง 13 ตัวออกหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้เล็บหรือปิ๊กพลาสติกนะครับ มากรีดเครื่องแล้วก็งัดตัวที่อ่านแผ่นมันออกมานะครับ ถอดแยกไว้ก่อน แล้วก็เราจะมากรีดเครื่องนะครับ มันก็จะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนิดหน่อยนะครับ ฝุ่นกระจาย หลังจากเรากรีดแล้วเราก็ ค่อยๆขยับมันขึ้นนะครับฝา นะเรียบร้อย ฝุ่นเต็มพัดลมเลยเดี๋ยวไปเป่าให้นะครับ ตรงนี้แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ ตัวแรมอยู่นี่ฮาร์ดดิสก์อยู่นี่เครื่องนี้ไม่รองรับ SSD แบบ M.2 นะครับใส่ได้แค่แบบ SATA อย่างเดียวแรมเป็น DDR4 บัส 2666 นะครับ4 กิกใส่มาให้เนาะถ้าจะขยับเป็น8ก็ต้องถอดตัวเดิมออกนะครับโอ้โหฝุ่น <laughs> โอเคเราไปถอดฮาร์ดดิสก์กันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเป่าฝุ่นให้นะครับ ฮาร์ดดิสก์จะมีน็อตยึดตรงนี้1ตัว2ตัวนะครับตรงนี้จะมีวอย Lenovo แปะมา เราก็แกะได้เลยไม่ต้องไปซีเรียสแค่กระดาษนะครับแต่ว่าน็อตตรงนี้จะยาวกว่าตรงนี้นะครับตรงนี้ยาวนี้สั้น อ๋อรู้สึกจะมีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ต้องถอดน็อตตรงนี้ด้วยนะครับ ยังว่ามันติดอะไร นี่ได้แล้ว แล้วก็จะถอดกรอบ อีกนะครับ1 2 3 4น็อต4ตัว เป็นอันเรียบร้อยนะครับจะวางไว้แบบนี้เนาะเพื่อจะได้รู้ว่าเขาใส่ด้านไหน เดี๋ยวเอาเครื่องไปเป่าฝุ่นให้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาใส่ SSD ทีหลัง นะครับทีนี้เราจะ มาใส่ SSD กันนะครับตอนแรกก็เอาไปเป่าฝุ่น ให้ลูกค้าแล้วนะครับเปลี่ยนซิลิโคนแล้วเรียบร้อย SSD ที่ใช้ในเครื่องนี้นะครับ นี่ Apacer 128 กิกนะครับใส่แทนที่เดิมนะครับ แล้วก็ยึดน็อต แล้วก็ใส่กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ เป็นอันเรียบร้อยทีนี้ก็จะปิดฝากันนะครับ ก็ค่อยๆไล่กดลง มันก็จะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนิดหน่อย พอกดลงทุกด้านแล้วนะครับ เราก็จะใส่หัวอ่านเข้าไปตามลำดับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ขันน็อตยึดให้ครบทุกตัว แค่ตึงมือก็พอนะครับ ไม่ต้องฝืนแน่นมาก เพราะว่า เกลียวเนี่ยมันเป็นพลาสติกเนาะ เดี๋ยวมันแตกได้นะครับ เครื่องไหนที่อายุหลายปีแล้วเนี่ย โอกาสแตกเยอะมาก แค่ตึงมือก็พอ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็นำเครื่องไปลงโปรแกรมใช้งานนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา test เครื่องกันว่าจะใช้เวลากี่วิในการเข้าถึงหน้าเดสก์ท็อปนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันว่าจะใช้เวลากี่วินะครับ ในการเข้าถึงเดสก์ท็อปไปครับ ถึงหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมนั่งนับในใจก็ได้อยู่ราวๆ30 ถึง 32 วินาที เดี๋ยวทำเวลาไว้ให้ดูแล้วกันนะครับผม โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอน upgrade notebook Lenovo V145-15ast นะครับ ก็สำหรับใครใช้รุ่นนี้เนาะก็ทำตามได้นะครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ